ถอด root เป็นทศนิยมง่ายๆทำแบบนี้โอเค อันนี้เป็นลักษณะของการถอด square root นะฮะหลักร้อยกับหลักพันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับ square root 104ทำอย่างไรดีล่ะ วิธีการนะครับเราจะต้องหาตัวเลขอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ 104คำตอบก็คือ 10 ยกกำลังสองได้ 100 ใช่ไหมถ้าเป็น 10กำลัง 11กำลังสองก็จะได้ 121งั้นเราจะรับเลขอะไรฮะเอาตัวที่น้อยกว่า 104 ครับก็คือ 10 นั่นเองนะฮะ10กำลังสองนะฮะถอดรูทเหลือ 10 มาบวกกับนะมาบวกกับใครครับมาบวกกับตัวเลขเอา 104 ตั้งนะฮะ104 ตั้งนะแล้วมาลบกับตัวเลขนี้ 100 นะฮะตัวที่น้อยกว่าหารด้วยเอา 2 ตั้งนะฮะแล้วก็เอาจำนวนเต็มที่เราหามาได้คูณเข้าไปนะครับโอเคไหม คูณ 10 เข้าไปนะครับดังนั้นคำตอบนะครับก็คือได้อันนี้ 104 นะฮะลบกับ 100 ได้เลข 4 นะครับแล้วก็หารด้วยอะไรครับหารด้วย 20 เดี๋ยวเราตัดเลขนิดนึงนะครับเอา 4 1 เป็น 4 4 อะไร 4 5 20 ดังนั้นอันนี้ 10 บวกกับอะไรฮะ1หาร 5 ก็ประมาณ 0.2 ดังนั้นคำตอบคือประมาณ 10.2 นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูหลักพันนิดนึงนะครับว่าทำยังไงนะฮะโอเคหลักพันก็ทำทำนองเดียวกันครับคล้ายๆกันหาตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วได้ใกล้เคียงกับ 2,550 มันก็คือ 50 ครับนะ50 ยกกำลังสองได้ 2,500 ถ้า 51 ยกกำลังสองน่าจะเกินวันนี้นะฮะงั้นเราเอา 50 แล้วกันนะครับเอาเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็เริ่มต้นเอาตัวนี้เอา square root นี้ตั้งนะครับ 2,550 มาลบกับนะฮะลบกับ 2,500 นะลบกับ 2,500 แล้วก็หารด้วยเอา 2 ตั้งหาร 2 นะฮะแล้วก็มาคูณกับใครคูณกับผลลัพธ์ที่เราได้มาจากเมื่อกี้นะครับดังนั้นคำตอบนะครับก็คือจับลบกันจะกลายเป็น 50 หารด้วย 100 ใช่ไหมฮะ5หาร 10 ก็ประมาณ 0.5 นะครับบวกกับ 50 คำตอบนะครับก็คือ 50.5 นั่นเองโอเค